ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลเรารอครับเราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้ากลไกการเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติแต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับเราไม่ร่วมมือกันไม่ได้แต่เราก็คิดผิดครับเราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ไทยรักไทยพลังประชาชนเราเอาหัวชนฝามาเราเจ็บครับเราเกิดก่อนเรามีประสบการณ์ครับแล้วเราจะเอาหัวไปชนฝาทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไปเราไม่ทำแล้วครับฐานอำนาจดุลอำนาจที่มีอยู่ในประเทศนี้ดีที่สุดคือจับมาดุลอำนาจมามีประนีประนอมอำนาจและให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองให้สูงสุด
คือหมอชลน่านอ่ะเล่นเบอร์เต็มมากเลยนะเล่นแบบเหมือนกูปล่อยของอ่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้อ่ะเหมือนมีอะไรติดค้างในใจก็ใส่ออกมาแต่ว่าสิ่งที่หมอชลน่านใส่ออกมาในการเล่นเบอร์เต็มอันนั้นน่ะมันไม่ได้มีคอนเทนต์ที่แบบเชี่ยจริงเหรอวะหมอชลน่านเล่นเบอร์เต็มขนาดนั้นเพื่อจะเราบอกว่าจับมือกันฟากฝั่งประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลได้ยากกว่าที่จะเอาพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเข้ามาร่วมอยู่แล้วสวจึงจะโหวตให้คือใส่มาเบอร์ใหญ่มากเพื่ออธิบายให้เราฟังว่าการจับมือกับฟากฝั่งประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลได้ยากกว่านำเผด็จการเข้ามาร่วม
อืม
มันต้องพูดกันด้วยเหรอครับมันต้องอธิบายกันด้วยเหรอครับมันมีใครไม่รู้อันนี้เหรอครับ
อืม
มันมีใครตกหล่นคอนเทนต์เบอร์เต็มของหมอชลน่านเหรอครับว่าแบบหูถ้าหมอชลน่านไม่อธิบายแบบนี้กูจะไม่ get เลยนะเนี่ย คือมึงเห็นใช่ป่ะ
เห็น
คือเบอร์มันเต็มมาก
ใช
เบอร์มันเต็มมากจนเราคิดว่านี่ต้องเป็นคอนเทนต์ที่กระฉูดมากแต่คอนเทนต์ในเบอร์เต็มนั้นก็คือว่าจับมือกับคุณมันยากตั้งรัฐบาลยากจับมือกับเผด็จการง่ายกว่าอยากบอกให้รู้ซะด้วย
่